Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง พอดแคสต์จาก workpointTODAY สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ workpointTODAY Explainer Podcast จาก workpointTODAY ที่จะนำข่าวสารสาระมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อให้คุณเข้าใจในรวดเดียวเหมือนเช่นเคยนะครับ workpointTODAY Explainer ใน อี พี นี้เราจะพูดถึงการหายสาบสูญของเด็กหญิงวัย สาม ขวบ ที่มีชื่อว่าแมดเดลีน แม็คคานครับ ถือได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สุดอันดับที่สองในรอบ สามสิบ ปีของอังกฤษเลยนะครับ เป็นรองแค่ข่าวเจ้าหญิงไดอาน่าเสียชีวิตเท่านั้น นี่ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนทั่วโลกครับ เป็นคดีที่น่าพิศวงอย่างยิ่ง ว่าเธอหายไปไหนและหายไปได้อย่างไร สิ่งที่น่าเหลือเชื่อของเรื่องนี้คือตำรวจทั้งประเทศทำการพลิกแผ่นดินหา และสื่อมวลชนก็ประโคมข่าวอย่างหนักทุกวันเลยนะครับ แต่กลับไม่มีใครเจอเธอเลยแม้แต่ร่องรอย นี่ก็เลยเป็นคดีมหากาพย์อย่างแท้จริง วันนี้ workpointTODAY Explainer จะสรุปเรื่องราวทั้งหมดให้เข้าใจในรวดเดียวครับ เรื่องนี้ต้องเริ่มเล่ากันที่เจอรี่แมคคานครับ เขาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจชาวสกอตแลนด์ที่พบรักกับเคทฮีลี่ แพทย์เวชปฏิบัติหรือ จี พี ชาวอังกฤษ หลังจากที่ทั้งคู่คบกันได้ ห้า ปี ทั้งคู่ก็แต่งงานกันนะครับ แล้วมาตั้งรกรากที่เมืองเลสเตอร์ในประเทศอังกฤษ ทั้งคู่มีลูกสาวคนโตชื่อแมดเดลีน ชื่อเล่นแมดดี้ จากนั้นก็มีลูกแฝดชายหญิงตามมาไม่ห่างกันนะครับ ก็คือชอนกับเอมิลี่ ครอบครัวแมคคานนั้นก็เลยมีกันทั้งหมด ห้า คนครับ คือพ่อ แม่ ลูกสาวคนโตแล้วก็น้องแฝด ทั้ง ห้า คนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างปกติสุขดีเลยนะครับ โดยความที่พ่อแม่เป็นแพทย์ทั้งคู่ จึงไม่มีปัญหาเรื่องรายได้แต่อย่างใด ฐานะครอบครัวแมคคานก็มั่นคงดี จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันเจ็ด ครับ ครอบครัวแมคคานเดินทางไป holiday ที่หมู่บ้านตากอากาศในประเทศโปรตุเกส ชื่อว่าปรายาดาลุส พร้อมกับเพื่อนๆที่เป็นแพทย์กลุ่มหนึ่ง นี่ถือได้ว่าเป็นทริปใหญ่นะครับ มีผู้ใหญ่ เก้า คนแล้วก็มีเด็ก แปด คน แต่ละครอบครัวก็เอาลูกของตัวเองมาเที่ยวกัน ทั้งหมดนอนที่โรงแรมโอเชียนคลับ จองห้องพักอยู่ติดกัน โดยครอบครัวแมคคานนั้นอยู่ในห้อง ห้า เอ ที่เป็นห้องที่อยู่ใกล้กับถนนมากที่สุด ทริปได้ผ่านไป หก วันครับ เหตุการณ์ก็ยังปกติดี เข้าสู่วันพฤหัสบดีที่ สาม พฤษภาคม สองพันเจ็ด เวลา หนึ่งทุ่ม เจอรี่กับเคทพาลูกๆทั้งสามคนเข้านอน จากนั้นเวลา สองทุ่มครึ่ง เมื่อเห็นเด็กๆทั้งสามคนหลับแล้ว พ่อแม่จึงเดินออกจากห้องนอน มาทานอาหารที่ร้านทาปาส ที่อยู่ใกล้กับห้องพัก ระยะห่างเนี่ยห่างกันเพียง ห้าสิบห้า เมตร มีแค่สระว่ายน้ำกั้นเท่านั้นนะครับโดยผู้ใหญ่ทั้ง เก้า คนก็มานั่งทานอาหารด้วยกัน แล้วก็ตกลงกันว่าทุกๆครึ่งชั่วโมงจะมีผู้ใหญ่หนึ่งคนเดินไปเช็คความเรียบร้อยของลูกๆ ซึ่งห้าคืนที่ผ่านมาพวกเขาก็ทำกันแบบนี้แหละครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ทุกอย่างปกติดี เวลาสามทุ่มห้านาทีครับ คุณพ่อเจอรี่เดินไปเช็ครอบแรก เด็กทุกคนนอนหลับปกติ จากนั้นเดินกลับไปที่ร้านอาหาร ก่อนที่เวลาสามทุ่มครึ่ง คุณแม่เคสจะเดินไปเช็คบ้าง แต่แมทธิวโอฟิลคนในกลุ่มรับอาสานะครับว่าจะไปดูให้เอง โดยแมทธิวนั้นเช็คที่ห้องของลูกตัวเองก็ไม่มีปัญหาอะไร จากนั้นเดินลงมาที่ห้อง ห้า เอ เห็นห้องเงียบๆก็เข้าใจว่าเด็กๆคงหลับกันอยู่ จึงไม่ได้เปิดประตูเข้าไปดูว่าในห้องเด็กๆยังอยู่ดีหรือเปล่า เวลาสี่ทุ่มครับ เคสเดินไปเช็คที่ห้อง ห้า เอ คราวนี้เธอเห็นประตูเปิดอยู่ จึงเดินเข้าไปที่ห้องนะครับ ปรากฏว่าแมดดี้ไม่อยู่ในห้องแล้ว หน้าต่างเปิดกว้างอยู่ เธอตกใจกรีดร้อง วิ่งกลับมาที่ร้านอาหารแล้วก็ตะโกนครับว่าแมดเดลีนหายไปมีใครเอาเธอไป จากนั้นทุกคนจึงรีบไปแจ้ง reception ให้โทรหาตำรวจทันที ขณะที่บรรดาผู้ใหญ่และพนักงานรีสอร์ทก็รีบออกค้นหารอบๆบริเวณนะครับ เพราะบางทีเด็กอาจจะเดินออกไปใกล้ๆเองก็ได้ เพราะแมดดี้เนี่ยก็จะสี่ขวบแล้ว เธอโตประมาณหนึ่งแล้ว สามารถเดินแล้วก็วิ่งได้แล้ว เวลาห้าทุ่มสิบนาทีครับ ตำรวจนั้นมาถึงจุดเกิดเหตุ อย่างไรก็ตามตำรวจที่โปรตุเกสนิ่งนอนใจเกินไป เนื่องจากไม่คิดว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ครับ พวกเขาจึงพลาดสิ่งที่เรียกกันว่า Golden Hours หรือช่วงเวลาล้ำค่าในการจับกุมคนร้าย โดยทฤษฎีนั้นเชื่อว่าเมื่อพบว่าเด็กหาย ถ้าค้นหาอย่างจริงจังในสองชั่วโมงแรก จะมีโอกาสมากที่สุดที่จะเจอตัวนะครับ แต่ถ้าผ่านช่วงเวลานี้ไปจะเปิดช่องให้คนร้ายเอาตัวรอดได้แล้ว ตำรวจโปรตุเกสไม่ยอมค้นหาบ้านหลังต่อหลังครับ และกว่าจะเริ่มกระบวนการตั้งด่านสกัด ก็ล่วงเลยเวลาไปจนถึง สิบโมงของวันรุ่งขึ้น ซึ่งก็แปลว่าถ้าหากมีการลักพาตัวเกิดขึ้นจริงเนี่ย และคนร้ายคิดจะหนีออกจากจุดเกิดเหตุ ก็คงสามารถพาตัวไปได้ไกลแล้ว ต่อมามีการสืบสวนขอข้อมูลจากคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ โดยเจนแทนเนอร์หนึ่งในกลุ่มผู้ใหญ่ที่นั่งกินข้าวด้วยกันเล่าว่าเธอเห็นผู้ชายคนหนึ่งอุ้มเด็กผู้หญิงตอนเวลาประมาณ สามทุ่มสิบห้า แต่เธอเห็นหน้าไม่ชัด และไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นคือแมดดี้หรือเปล่า ตอนนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับ คิดว่าเป็นชาวบ้านที่อุ้มลูกหรือเปล่า จากนั้นก็กลับมาทานข้าวต่อ ซึ่งพอแมดดี้หายเธอจึงให้ข้อมูลนี้กับตำรวจ การหายตัวของแมดดี้สร้างความสนใจให้กับคนทั้งยุโรปเลยนะครับ โดยบรรดาผู้ปกครองต่างคิดว่าการมาเที่ยวเมืองตากอากาศที่ควรมีความปลอดภัยสูง และลูกๆก็นอนอยู่ในโรงแรม แต่กลับมีคนบุกมาลักพาตัวถึงห้อง เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก ขณะที่สื่อต่างๆก็รุมโจมตีตำรวจโปรตุเกสที่ทำงานได้อย่างไร้ประสิทธิภาพ ยิ่งข่าวดังมากขึ้น สื่อมวลชนหลายร้อยชีวิต จึงบุกมาทำข่าวกันที่เมืองปรายาดาลุส เมื่อโดนสังคมโลกกดดันครับทำให้ตำรวจโปรตุเกสเร่งหาคนร้ายในคดีให้เร็วที่สุดและได้ตัวผู้ต้องสงสัยคนแรกที่มีชื่อว่าโรเบิร์ตมูรัตเป็นชาวโปรตุเกสเชื้อสายอังกฤษอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับเขาอาศัยอยู่ในเมืองปรายาดาลุสเนี่ยแหละโดยมูรัตเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวแมคคานในเรื่องการแปลและการสื่อสารกับสื่อมวลชนและตำรวจครับเนื่องจากเขาพูดภาษาโปรตุเกสได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ว่าการที่มูรัตมาใกล้ชิดกับผู้เสียหายมากเกินไปทั้งๆที่เป็นคนนอกทำให้เขาถูกสงสัยครับเพราะมันมีหลายคดีที่ฆาตกรจะชอบดูผลงานและทำเป็นอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวเหยื่อ อย่างไรก็ตามเมื่อตำรวจลงสืบหาหลักฐานจริงๆกลับพบว่ามูรัตไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีแน่นอนเขามีที่อยู่ชัดเจนและนั่นทำให้ตำรวจยกเลิกสถานะผู้ต้องสงสัยออกอย่างเป็นทางการ ด้วยความที่แมดดี้เป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักนะครับและครอบครัวแมคคานก็เป็นครอบครัวในระดับชนชั้นกลางของสังคมสามีภรรยานั้นเป็นหมอทั้งคู่ทำให้คนอังกฤษเกิดความสงสารเป็นอย่างมากที่หมอผู้อุทิศตัวช่วยเหลือสังคมกลับมาโดนอะไรแบบนี้ดังนั้นประชาชนจึงให้กำลังใจอย่างล้นหลามครับโดยในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนักบอลหลายทีมลงสู่สนามพร้อมใส่เสื้อรูปแมดดี้ เช่นเดียวกับดารานักแสดงประกาศตัวพร้อมให้ความช่วยเหลือนะครับแม้แต่นายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรยังออกมากระตุ้นให้ทางฝั่งโปรตุเกสเร่งหาตัวแมดดี้ให้ได้โดยไวผ่านไป สิบสอง วันครับการค้นหาตัวแมดดี้ไม่มีความคืบหน้าเลยตำรวจโปรตุเกสทำงานกันช้ามากดังนั้นครอบครัวของแมดดี้จึงประกาศจะจ้างนักสืบเอกชนเพื่อตามหาแมดดี้ด้วยตัวเองพวกเขาก็เลยตั้งกองทุนชื่อว่ากองทุนแมดเดลีนในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันเจ็ด ครับและก็ได้รับเงินสนับสนุนอย่างล้นหลามจากทั้ง เจ เค Rowling นักเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์โคลินลูนี่ภรรยาของนักฟุตบอลชื่อดังรวมถึงไซมอนคาวกรรมการรายการ X Factor รวมแล้วเนี่ยก็เป็นเงินประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน ปอนด์นักสืบเอกชนที่ครอบครัวแมคคานจ้างมาพยายามลงพื้นที่นะครับแต่ก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันส่วนตำรวจก็สืบสวนไปแต่พบว่าไม่มีหลักฐานใดๆของคนร้ายเลยทั้งรอยนิ้วมือหรือเส้นผมคนร้ายทำงานได้อย่างเป็นมืออาชีพมาก ซึ่งหลังผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เริ่มพลิกผันครับเพราะว่าสื่อในฝั่งยุโรปเริ่มตั้งคำถามว่าคนร้ายจริงๆคือพ่อแม่เองหรือเปล่าเพราะตามทฤษฎีแล้วเวลามีเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นกับเด็กคนร้ายส่วนมากจะเป็นคนที่มีความใกล้ชิดกับเด็กดังนั้นตำรวจจึงเริ่มเบนความสนใจมาที่พ่อแม่แทน สื่อมวลชนนั้นเสนอทุกทฤษฎีความเป็นไปได้แม้บางอันจะดูเลื่อนลอยมากก็ตามตัวอย่างเช่นนิตยสารในโปรตุเกสลงบทความที่มีชื่อว่า A Pact of Silence วิเคราะห์นะครับว่าผู้ใหญ่ทั้งเก้าคนจริงๆอาจรู้เรื่องการตายของแมดดี้ตั้งแต่แรกแต่ทั้งหมดช่วยกันวางแผนเพื่อกลบเกลื่อนคดีทำเป็นว่าเด็กหายและทั้งหมดร่วมสัญญากันว่าจะไม่เปิดเผยความลับนี้ออกไป แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าพ่อแม่เองก็มีจุดให้ชวนสงสัยได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าในวันเกิดเหตุนั้นจริงๆพวกเขาสามารถจ้างพี่เลี้ยงของโรงแรมไปอยู่กับลูกๆได้ แต่พวกเขาก็ไม่ทำครับ โดยครอบครัวแมคคานอธิบายว่าที่ผ่านมา ห้า คืนก่อน กิจวัตรก็เป็นแบบนี้ซ้ำๆ คือพอกล่อมลูกหลับแล้ว ทั้ง เก้า คนก็ออกมากินอาหารที่ร้านนี้ด้วยกัน แล้วร้านอาหารก็อยู่ในโรงแรม เดินจากร้านไปห้องพักใช้เวลาแค่หนึ่งนาที คือมันใกล้กันมากดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลต้องจ้างพี่เลี้ยง และอีกหนึ่งข้อสงสัยก็คือในห้องนอนที่แมดดี้โดนขโมยไปเนี่ย เตียงข้างๆเป็นลูกแฝดสองคนที่นอนหลับอยู่นะครับ การที่เด็กทั้งคู่นอนหลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทั้งๆที่พี่สาวหายไปทั้งคน มันหมายความว่าถ้าเป็นคนร้ายก็ต้องทำอย่างเงียบเชียบแล้วก็แนบเนียนมาก ซึ่งมันจะเป็นไปได้หรือที่จะมีคนร้ายในระดับนั้นมาอยู่ในเมืองปรายาดาลุส และเพ่งเป้าไปที่แมดดี้โดยเฉพาะเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับ แต่จนถึงตอนนี้อยากชวนคุณผู้ชมที่ติดตามพอดแคสต์ของ workpointTODAY ติดตามเราทาง Spotify Apple Podcast Google Podcast แล้วก็ Podbean รวมไปถึงทุกช่องทางพอดแคสต์ กดค้นหาชื่อรายการได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น workpointTODAY Explainer เรามีสาระความรู้ดีๆมาให้ฟังกันทุกวันขอบคุณมากครับเมื่อสถานการณ์พลิกกลับครับ ตอนนี้ทางการโปรตุเกสชี้ว่าพ่อแม่ของแมดดี้เป็นผู้ต้องสงสัย ซึ่งพอรู้ตัวว่าตัวเองกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดี ทำให้เจอรี่กับเคทบินกลับอังกฤษทันที โดยทีมกฎหมายนั้นแนะนำว่าให้ทำแบบนี้ครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในโปรตุเกสอาจโดนยัดข้อหาแล้วก็ติดคุกก็ได้ และถ้าอยู่ในคุกใครจะเดินเรื่องเพื่อค้นหาแมดดี้ แต่กลายเป็นว่าพอบินกลับอังกฤษครอบครัวแมคคานก็ยิ่งถูกสื่อประโคมข่าวหนักกว่าเดิม ว่ามีสิทธิ์เป็นคนร้ายตัวจริง สื่อมวลชนในตอนนี้ทำข่าวกันอย่างบ้าคลั่งเลยครับ แต่ละสื่อนำเสนอทฤษฎีสุดโต่งมากมาย ไม่ว่าจะมีหลักฐานหรือไม่ เพื่อให้มียอดขายหนังสือพิมพ์สูงที่สุด ทุกวันเนี่ยจะมีสื่อนับร้อยไปดักรอที่หน้าบ้านแมคคาน จนทั้งเจอรี่เคสแล้วก็ลูกแฝดใช้ชีวิตยากมาก โดยจุดนี้ประชาชนส่วนใหญ่ก็มีความเห็นใจสองสามีภรรยานะครับโดยชาวบ้านรายหนึ่งกล่าวว่าลำพังลูกหายตัวไปก็ทุกข์ทรมานใจจะแย่อยู่แล้ว อยู่ๆกลายมาเป็นจำเลยของสังคม และโดนกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร ซึ่งถ้าพ่อแม่ไม่ได้ทำจริง สื่อมวลชนจะรับผิดชอบกับการนั่งเทียนของตัวเองอย่างไร ส่วนในเชิงการสืบสวนนี่เป็นคดีที่เป็นปริศนามากๆเลยครับ เพราะว่าไม่ค้นพบอะไรเลย ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ดี เอ็น เอ ของคนร้ายก็ไม่มี ภาพจากกล้องวงจรปิดก็ไม่มีแต่จะเชื่อมโยงให้พ่อแม่เป็นคนร้าย ดูจากไทม์ไลน์ของเวลาก็ไม่น่าเป็นไปได้เช่นกัน สุดท้ายก็เลยมีทฤษฎีที่มีแนวโน้มเป็นไปได้มากที่สุดครับ คือคนร้ายอาจซุ่มดูสถานการณ์อย่างน้อย สองถึงสาม วันก่อนก่อเหตุ เพราะเขารู้ว่ากิจวัตรของครอบครัวแมคคานจะทำเหมือนกันทุกวัน คือส่งลูกเข้านอนแล้วออกไปกินข้าวที่ร้านเดิมในเวลา สองทุ่มครึ่ง ดังนั้นอาจโฉบมาเอาตัวแมดดี้ไปทันทีที่พ่อแม่ออกไปกินข้าว และอาจจะมีการวางยาให้แมดดี้ด้วย เพื่อให้สลบไม่ให้ร้องเสียงดังจนน้องแฝดสองคนตื่นขึ้นมา จากนั้นเมื่อคนร้ายได้ตัวแมดดี้ไปแล้วก็อาจขับรถข้ามประเทศไปเลยครับ เพราะโปรตุเกสนั้นไม่ได้ตั้งด่านสกัดอะไร และในสหภาพยุโรปสามารถขับรถถึงกันได้หมด คนร้ายอาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่ก็ได้ แต่อาจเป็นนักท่องเที่ยวที่มีรสนิยมใคร่เด็ก เมื่อเห็นความน่ารักของแมดดี้อาจเล็งเป้าหมายเอาไว้ รอดูสถานการณ์ สองถึงสาม วัน แล้วตัดสินใจบุกมาขโมยตัวก่อนขับรถหนีออกจากโปรตุเกสทันที ผ่านไป สี่ ปีครับ ไม่มีหลักฐานใดๆของแมดดี้โผล่มาให้เห็น ไม่เพียงแค่นั้น ไม่มีใครเคยพบเจอเธออีกเลย แม้ใบหน้าของแมดดี้จะถูกแปะใบปลิวไปทั่วยุโรปขนาดนี้ แม้รัฐบาลของสหราชอาณาจักรจะตั้งทีมพิเศษมาช่วยสืบคดี แต่ก็ไม่เจออะไรเป็นชิ้นเป็นอันนัก พ่อแม่ของแมดดี้ยังคงไม่หมดความหวังนะครับ พวกเขาคิดว่าลูกสาวอาจโดนจับตัวไปอยู่ที่ไหนสักที่ แล้ววันหนึ่งอาจจะได้เจอกันอีกครั้ง ในทุกๆปีเนี่ยเจอรี่กับเคสจะทำกราฟิกที่บอกว่าถ้าแมดดี้ยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้หน้าตาพวกเธอจะเป็นอย่างไร ตราบใดที่ยังไม่เจอศพ พวกเขาก็คาดหวังเสมอนะครับว่าลูกยังต่อสู้อยู่ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคดีลักเด็กหลายเคสนะครับ ที่เด็กที่โดนจับขังไว้ แต่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ และมาเจอพ่อแม่อีกครั้ง ซึ่งครอบครัวแมคคานก็หวังนะครับว่าพวกเขาจะเป็นผู้โชคดีแบบนั้น ในขณะเดียวกันครับ คดีของแมดดี้ทำให้สื่อมวลชนของอังกฤษโดนตั้งคำถามเรื่องการนำเสนอข่าวที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคม กล่าวคือเสนออะไรก็ได้ โดยไม่สนว่าจะจริงจะเท็จ แค่อัดประโคมข่าวเพื่อเรียกเรตติ้งและก็ยอดขายเท่านั้น ซึ่งสุดท้ายครอบครัวแมคคานได้ฟ้องศาลนะครับ ก่อนที่หนังสือพิมพ์ Daily Express และ Daily Star ต้องลงคำขอโทษหน้าหนึ่ง เพื่อแสดงความสำนึกผิดอย่างเป็นทางการ ในจุดนี้การเสนอข่าวแบบชี้นำของสื่ออังกฤษที่พุ่งเป้าไปที่ครอบครัวแมคคานว่าฆ่าลูกตัวเอง นอกจากจะทำให้สังคมตั้งคำถามกับเจอรี่กับเคสแล้ว ยังทำให้กระบวนการสืบสวนมีความไขว้เขวครับ แทนที่จะพุ่งเป้าไปที่การหาคนร้าย แต่กลับใช้ทรัพยากรมาโฟกัสที่พ่อแม่เด็ก ซึ่งสุดท้ายก็ค้นพบว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการสูญหายเลย เวลาผ่านไป สิบสาม ปีนับจากวันเกิดเหตุครับ ตลอดช่วงทศวรรษก็มีการสืบหาอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ไปถึงทางตันทุกที อย่างไรก็ตามในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันยี่สิบ ที่ประเทศเยอรมนีครับ สำนักงานอัยการในเมืองบราวชไวท์กำลังทำการสืบสวนชายชาวเยอรมันอายุ สี่สิบสาม ปีคนหนึ่ง ชื่อว่าคริสเตียนบรูคเนอร์ ที่มีแนวโน้มว่าอาจเกี่ยวพันกับคดีของแมดเดลีน ชายคนนี้ติดคุกโทษฐานข่มขืนนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันครับ และพออยู่ในคุกก็พบว่าเคยมีประวัติล่วงละเมิดทางเพศเด็กสองคน ถือเป็นอาชญากรที่มีความชำนาญมาก ขณะที่ความเชื่อมโยงของคดีคือชายชาวเยอรมันคนนี้เคยไปตั้งรกรากอยู่ในบริเวณปรายาดาลุส และในช่วงวันเกิดเหตุนั้นเขาอยู่ห่างจากโรงแรมของแมดดี้แค่ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งแปลว่ามีความชำนาญเรื่องพื้นที่เป็นอย่างดี ยิ่งไปกว่านั้นครับ หลังวันเกิดเหตุหนึ่งวัน คริสเตียนบีได้ขายรถยนต์จากัวให้กับคนอื่น จากนั้นตัวเองก็อพยพย้ายออกมาจากโปรตุเกสอย่างผิดสังเกต หลังจากมีการสืบสวนอัยการที่เยอรมันระบุนะครับว่าคริสเตียนบียอมรับว่าก่ออาชญากรรมกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างไรก็ตามยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเด็กผู้หญิงคนดังกล่าวคือแมดเดลีนหรือไม่ อยู่ในขั้นตอนการลงรายละเอียดสืบสวนกันต่อไป สำหรับการสืบสวนตลอด สิบสี่ ปีที่ผ่านมาครอบครัวแมคคานและก็รัฐบาลสหราชอาณาจักรใช้เงินในการสืบคดีรวมแล้วมากกว่า สิบเอ็ด ล้านปอนด์เลยนะครับ นี่เป็นคดีเด็กหายที่ใช้งบมากที่สุดในประวัติศาสตร์ และถือว่าการมีผู้ต้องสงสัยรายใหม่ครั้งนี้มีแนวโน้มที่จะเจอความจริงมากที่สุด จากเหตุการณ์ที่โปรตุเกสเนี่ยถ้าแมดดี้มีชีวิตอยู่ในตอนนี้เธอจะมีอายุ สิบแปด ปีแล้วนะครับ และครอบครัวแมคคานก็ต้องการได้รู้ว่าลูกสาวของพวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับ พวกเขาทำใจได้แล้ว แต่สิ่งที่พ่อแม่ต้องการคือความจริง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในวันนั้น และเช่นกันคนทั้งโลกก็อยากรู้นะครับว่าแม้ระดมทรัพยากรมากมายขนาดนี้แต่ทำไมไม่สามารถหาเด็กน้อยเพียงคนเดียวได้เจอ แมดเดลีน แมคคานเธอไปอยู่ที่ไหนกันแน่ นี่คือปริศนาเด็กหายที่ไม่มีใครรู้ความจริงเลย จนกระทั่งวันนี้ครับ และนี่คือ Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องใน อี พี นี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามการสรุปข่าวสารสาระให้เข้าใจง่ายๆที่เดียวจบกับ Explainer ได้ในทุกช่องทางพอดแคสต์ที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ